สวัสดีครับทุกคน ทุกคนรู้จักขนม Croissant ไหมครับ ขนม Croissant จริงๆแล้วมีต้นกำเนิดมาจากกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย มันถูกดัดแปลงมาจากขนมคิฟเฟิล ขนมรูปทรงพระจันทร์เสี้ยวตามชื่อของมันเลยครับ ที่แปลว่าพระจันทร์เสี้ยวในภาษาเยอรมัน ขนมคิฟเฟิลเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม หลังจากเหตุการณ์สงครามระหว่างออตโตมันและเวียนนา สงครามนี้เป็นไปอย่างยาวนานถึง สอง อาทิตย์กับอีก สี่ วัน จนกระทั่งออตโตมันได้ถอยทัพแพ้ไป ในคราวที่เวียนนาชนะ เชฟเบเกอรี่และคนทำขนมในกรุงเวียนนา ได้จัดงานเฉลิมฉลองด้วยการทำขนมรูปเสี้ยวพระจันทร์ เลียนแบบสัญลักษณ์บนธงของออตโตมันและเรียกขนมปังดังกล่าวนี้ว่า ขนมคิฟเฟิล ต่อมาในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ พระนางมารีอองโตเนต ราชบุตรีของพระนางมาเรียเทเรซาแห่งกรุงเวียนนา ซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้ทรงอำนาจมากในทวีปยุโรป ได้ส่งพระนางมารีอองโตเนตเข้ามาเชื่อมสัมพันธไมตรีด้วยการเข้ามาอภิเษกสมรสกับพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก แห่งกรุงฝรั่งเศส หลังจากสมรสไประยะหนึ่ง พระนางมารีอองโตเนตก็เกิดคิดถึงบ้านขึ้นมา จึงสั่งให้พ่อครัวของพระราชวังแวร์ซายน์ทำขนมคิฟเฟิล เลียนแบบขนมปังชื่อดังของประเทศบ้านเกิดของตน นำมาถวายให้พระนาง พระนางมารีอองโตเนตเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลของฝรั่งเศสในสมัยนั้น ทั้งด้านแฟชั่น หรือแม้แต่อุตสาหกรรมขนมหวาน เรียกได้ว่าเป็นผู้นำเทรนด์ของชาวฝรั่งเศสคนหนึ่ง จึงทำให้เกิดเทรนด์การทำขนมคิฟเฟิลขึ้นมาหลากหลายรูปแบบ จนกลายมาเป็นสูตรของฝรั่งเศสที่มีเนื้อสัมผัสต่างไปจากขนมเดิม อย่างขนมคิฟเฟิล หลังจากนั้นจึงได้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อสูตรขนมนี้ว่า ขนม Croissant ต่อมาในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ทหารออสเตรียชื่อว่าโอเกิสซัง เจ้าของร้านขนมเบเกอรี่โบลองเชอรีเวียนนัวส เป็นคนแรกที่เปิดร้านขายขนมปังแบบฉบับเวียนนาขึ้นในกรุงปารีส โอเกิสเป็นคนแรกที่เปิดร้านขายขนมปังแบบฉบับเวียนนาขึ้นในกรุงปารีส เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านขนมปังคิฟเฟิลในประเทศออสเตรีย ได้มาปรับสูตรของขนม Croissant ให้เหมือนขนม Croissant ที่เราคุ้นเคยกันมากขึ้น จึงได้เป็นแรงบันดาลใจให้พ่อครัวชาวฝรั่งเศสหลายคน ได้พัฒนาและต่อยอดสูตรของขนม Croissant มาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงยุคของซีเวียน โคลดิอุส กลอยน์ คนทำขนมปังชาวฝรั่งเศสที่ได้นำสูตรของขนม Croissant มาต่อยอดและปรับสูตรโดยการใช้ยีสต์ เนย พร้อมวิธีการอบแบบใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า จนกลายเป็นสูตรของขนม Croissant ที่เราได้เห็นในปัจจุบัน แฟกต์เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ทุกๆวันที่ สามสิบ มกราคม เป็นวัน Croissant สากล ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ขอขอบคุณครับ